สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับคุณแม่น้องข้าวไทยชามเดนมาร์กเราก็อยู่โหมดแม่บ้านนะคะ วันนี้ทำกินง่ายๆ พาทุกคน ตำเครื่อง ผัดมะเขือค่ะ ผัดมะเขือม่วงแบบสไตล์สุโขทัยที่ปู่ย่าตายายสอนกันมาเด้อ มาตำเครื่องเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปลงกระทะค่ะ ตามไปดูกันเลยจ้า ตอนนี้เราก็จะมาหั่น มะเขือนะคะ แช่น้ำเกลือค่ะ เรามีมะเขือม่วงอยู่ ครั้งที่แล้วยังทานไม่หมดครึ่งลูกค่ะ แล้วเราก็มีอีกหนึ่งลูก อันนี้ก็คงจะใช้ไม่หมด เพราะว่าเราจะผัดแบบทานมื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่เช่นนั้นมันก็จะต้องเหลือใส่ตู้เย็นเนาะ นี่คุณแม่เขาก็จะหั่นแบบนี้นะ มันจะมีความดำนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ แช่น้ำเกลือแล้ว ปกติแล้วถ้าจะไม่ให้ มะเขือดำเคล็ดลับนะคะ มีมะนาว เราก็เอามะนาวใส่ลงไป ความเปรี้ยวนะคะ นี่มะนาวแบบนี้นะคะ แต่คราวนี้เราก็ใช้แค่ตรงนี้ก็พอละ นี่จ้ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็หั่นมะเขือค่ะ ภาพชัดไหม ใช้ iPad ถ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นชีวิตอินสแกนนะคะ วิถีชีวิตแม่บ้าน อ่า หลายคนที่อยู่ในต่างประเทศอยู่ในสแกนเนี่ยค่ะ ก็ทำแบบนี้แหละค่ะ วิถีชีวิต แล้วแต่นะคะ ประเทศนั้นประเทศนี้ สถานะของตัวเองอยู่ตรงไหนยังไงอะค่ะ ก็มะเขือนี้วันนี้เอ่อ เป็นมะเขือนำเข้านะคะ มันไม่ใช่มะเขือที่ปลูกในประเทศเดนมาร์กนะคะ มันก็เลยจะไม่ใช่เป็นมะเขือ ออร์แกนิกนะคะ มะเขือที่ปลูกในประเทศเดนมาร์กเขาจะออกตอนช่วงหน้าร้อน มี คนที่เขามาปลูกนะคะ นี่อีกครึ่งลูกค่ะ ลูกเบ้อเริ่มเลย มะเขือม่วง สวย อันนี้ก็จะหั่นแบบนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่แวบเข้ามาชมเสน่ห์ปลายจวักแบบง่ายๆเด้อ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไร ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมาย แต่ว่า จะบอกให้รู้ว่า คนไทยอยู่ที่ไหนก็ยังมีชีวิถีชีวิตแบบคนไทยอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ ยุโรปสแกนดิเนเวียหรืออเมริกานะคะ รวมทั้งทวีปออสเตรเลียด้วยค่ะ ก็ยังใช้ชีวิตแบบไทยๆอยู่ค่ะ ยังอยู่ไทยๆหลั่นล้าในต่างแดนกันนะคะ คนไทยที่อยู่โซนอเมริกาใต้เขาก็ยังกินของไทยใช้ของไทย อยู่แบบไทยๆกันค่ะ นี่เราก็ได้ครึ่งลูกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราซื้อมาสองลูก มะเขือม่วงนี่ก็ลูกละเกือบสิบโคนนะคะ ห้าสิบบาทเลยค่ะ พอละ ประมาณนี้ค่ะ แช่ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ระหว่างแช่เราก็จะมาล้าง พริกค่ะ เราใส่แค่เม็ดเดียวเนาะ ไม่ต้องข้าวทานเผ็ดไม่เก่ง พริกเหลืองนี้จะเผ็ดมากนะคะ แล้วก็มีต้นหอมที่เราซื้อมา มันก็เริ่มแบบจะใบดำอะไรเงี้ย ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เราไปเที่ยวกัน กลับมาต้นหอมก็เริ่มจะแบบไม่สวยค่ะ ต้นหอมอันนี้ก็ ถึงฤดูหน้าร้อนเราก็จะมีหอมที่อยู่จากสวนนะคะ อยู่ในสวน เก็บทานค่ะ การล้างผักนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะล้างแบบไหนนะคะ ใส่ กะละมังล้างหรือว่า อะไรอย่างนี้ แช่น้ำเกลืออะไรเนาะ แต่ที่ดีก็คือแช่น้ำเกลือล้าง คุณแม่น้องข้าวล้างน้ำไหลค่ะ แล้วก็มะเขือนี่ก็แช่น้ำเกลือนะคะ พริกเราก็เอาลงไปแช่ด้วยแบบนี้ค่ะนี่ เพราะอันนี้ถือเป็น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอามะเขือขึ้นเราก็จะ หั่นหอมแล้วก็เอาแช่ไว้นะคะ เราเอามะเขือไปผัดก่อนค่ะ เครื่องของเราหอมแล้วเราจะใส่ไก่หน่อยนะคะ ใส่โปรตีนลงไปหน่อยนึง ไม่ใส่เยอะค่ะ ผัดมะเขือใส่ไก่จ้า หอมกะปิค่ะ
พอดีเรามีใบกระเทียมใหญ่เหลืออยู่นะคะ เราก็เอามาใส่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะปิดฝาจ้า
เราจะใส่พริกสีแดงพอดี อันนี้เขาสุกมากนะคะ เราใส่พริกสีแดงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่พริกสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี่เขาจะเผ็ดมาก สงสัยจะใส่แค่ครึ่งเม็ดพอละ แค่นี้พอแล้วค่ะ แล้วก็มีใบโหระพาฝรั่งนะคะ ไม่มีใบโหระพาไทย เราใส่ใบโหระพาฝรั่ง ใส่สามค่ะ สามยอดแค่นี้ สวยงาม ป่ะ เราไปดูกระทะกัน
หอมมากๆเลยจ้า
หอมกะปินะคะ นี่เราก็ใส่ผักเลยค่ะ สีสวย ปรุงรสเราจะตัดน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงค่ะ ผัดมะเขือไกลบ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหม เดี๋ยวเราไปตักข้าวมาเลยจ้า ข้าวเป็นข้าวเย็นนะคะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ก็ผัดมะเขือง่ายๆค่ะ คนไทยไกลบ้านใส่กะปิใส่ผักอะไรที่มีนะคะ พริกแดงพริกเหลืองสวยงาม โหระพาก็โหระพาฝรั่งนะคะ ไปเลยจ้า มีใบกระเทียมด้วยนะคะ อุ้ยหิวค่ะหิว เวลาขณะนี้ก็บ่ายโมงแล้ว ค่อยๆเยี่ยมเพื่อนๆไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกดติดตามกด subscribe นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแรงทุกคนนะคะ